สวัสดีฮะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Number Eight Snap อีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมมี trick มาฝากทุกคนกันนะครับ บางคนอาจจะเคยดูคลิปนี้ไปแล้วนะ แต่ว่าวันนี้ไม่เป็นไรเรา rerun อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือมาทำให้ดูอีกหนึ่งทีแหละ ก็คือผมมี trick นะครับในการแต่งรูปรถเนี่ยให้มันสวยง่ายๆ โดยใช้เพียงแค่ 2 คลิกเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห มันจะใช้น้อยอะไรขนาดนี้ครับเนี่ยทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าครับอ่ะทีนี้ครับให้ทุกคนเปิด Lightroom ขึ้นมาครับ ใครใช้มือถือก็เปิด Lightroom ในมือถือนะ ส่วนใครใช้ในคอมก็เปิดในคอมเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมใช้ในคอมเพราะว่าผมอัดสกรีนจอให้เพื่อนๆดูได้แบบง่ายๆ แล้วก็ชัดเจนนะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับอ่ะผมเอารูปเข้ามาอยู่ใน Lightroom ถูกต้องไหมเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ 2 คลิกที่ผมพูดถึงเนี่ยคืออะไรนะครับ คลิกแรกครับผมคือการปรับในส่วนของค่า contrast นะครับ ใครที่ใช้มือถือนะ จิ้มเข้าไปปรับค่า contrast ก่อนเลยนะครับ contrast ปรับยังไงนะครับ ปรับค่า contrast ที่ -100 ครับ นี่แบบนี้ปุ๊บ อ้าวจะเห็นว่าภาพมันจืดไปเลยนะฮะทุกคนทีนี้ยังไงล่ะ พอ contrast -100 เสร็จแล้วใช่ไหมครับ นับเป็นการคลิกที่1นะครับ ทีนี้มาดูคลิกที่ 2 กันครับว่าปรับอะไรต่อนะ คลิกที่ 2 ครับมาที่ในส่วนของค่า clarity นั่นเองครับผม ใครใช้มือถือนะครับ รู้สึกว่าเจ้า clarity เนี่ยจะอยู่ในหัวข้อ Effect นะครับ กดจิ้มเข้าไปเลย ค่า clarity ครับจะเป็นคลิกที่ 2 ที่เราจะทำการปรับนะครับ ปรับยังไง ปรับมาทางขวาครับ บวกที่ 100 ครับปึ๊บ นี่ เรียบร้อยเลยฮะ แค่ 2 คลิกเท่านั้นครับ เรียกได้ว่ามือใหม่ที่หัดใช้ Lightroom เนี่ย จะสามารถแต่งภาพออกมาให้ดูเป็นมืออาชีพได้เลยทีเดียวครับ คือถ้าแต่งรูปรถเนี่ย มันจะได้โทนที่เข้มแล้วก็ดุแล้วก็คมมากๆนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่ามันเป็นทริคหรือว่าเทคนิคของมือใหม่แหละ เพราะว่าถ้าเป็นมืออาชีพเนี่ยเขาจะไม่ค่อยปรับแบบนี้กันแล้วเขาจะไปเกลี่ยค่านู่นนี่นั่นเยอะๆนะครับ แต่ถ้าถามผมนะ ปรับแค่นี้เนี่ยมันก็ดูมืออาชีพได้นะครับ โดยการปรับแค่ 2 คลิกเท่านั้นเอง เห็นไหมทุกคนมันง่ายมากเลยนะ เรามาลองรูปอื่นกันต่อครับนี่ ผม reset ก่อน อันนี้คือภาพเดิมๆนะครับถ้ามันมืดไปแบบนี้นะ ก็เพิ่ม exposure ขึ้นมา นี่ แถมเป็น 3 คลิกแล้วกัน <laughs> เสร็จแล้วก็ปรับ contrast -100 ปุ๊บ clarity บวก 100 ปุ๊บ เห็นไหมฮะ มันคมเข้มดุขึ้นมาง่ายๆเลยนะครับ detail สวยด้วยเนี่ย เห็นไหม แค่ 2 คลิกเท่านั้นเองครับ มันทำง่ายมากๆเลย แล้วก็สามารถใช้กับ ทุกภาพได้เลยนะครับอ่ะลองดูภาพนี้นะ contrast -100 Clarity บวก100ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันใช้ได้กับทุกๆภาพเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการปรับแบบง่ายที่สุดเลยแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะเริ่มใช้ Lightroom ในการแต่งรูปรถนะครับเนี่ยเห็นไหม แค่ 2 คลิกเท่านั้นเองก็เฟี้ยวได้นะอ่ะวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ แต่งรูปรถแบบ 2 คลิกก็มีด้วยนะฮะ ลองดูนะครับ เป็นทริคของมือใหม่เอามาฝากกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบายครับ